สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมนายแทนยากับเจ้าที่ส่งเสริมบริษัทยูนิไลฟ์จะพาทุกท่านมาดูนะครับ วิธีการพ่นเขาเรียกว่าพ่นเรียกรากครับ อันนี้คือผสมครับใช้สองตัวนี้ ในการผสม บางสมาชิกบางท่านถามนะครับ บางท่านอาจจะใส่ยาเชื้อราเข้ามาได้นะครับ ยาเชื้อราที่เราจะใช้นะครับ ก็ยาพื้นๆนะครับ ก็คือ ตัว นี่ครับ ตัวสับรานะครับ วันนี้เป็นสวนเปิดใหม่นะครับ พอดีเห็นสวนจากสวนข้างๆนะครับ สวนนี้ ต้นจะโทรมนะครับ โทรมมากนะครับ เราบอกให้ดูก่อนได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่มีแต่กิ่งแต่ก้าน ทีนี้ เนี่ยครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับชนิสอนเจริญผล เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพ่นนะครับพ่นยังไงเขาเรียกว่าเรียกราก เราจะไม่เรียกต้นที่มีลูกอย่างนั้นนะครับ แต่เราจะมาเรียกต้นที่เขายังไม่ให้ผลผลิตนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ วันนี้ นะครับ ก็จะพ่นให้ดูเลย เป็นตัวอย่างนะครับ วันนี้เราทำ ส่วนนี้ทำจริงๆพ่นจริงๆ จะเน้นหน่อยนะครับ จะเน้นเพราะว่า เราต้องการให้ เรียกรากเขาให้รากเขาออกมาใหม่ แล้วเขาก็จะสมบูรณ์ นี่ต้องเน้นนะครับ เพราะว่าเป็นการพ่นครั้งแรกเลย ซึ่งสวนทุเรียนสวนนี้ไม่เคยพ่น ทางเจ้าของสวนนะครับ คุณลุงจ้อนนะ ก็เขามา นี่อยากลองใช้ จะมีทุเรียนเขาจะมีเล็กต้นเล็กๆ ตอนนี้ก็คือ มีลูกนะครับ เนี่ยครับ ลูกจะมีสองรุ่น รุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ นี่เบอร์เขาเรียกรุ่นสองนะครับ นี่ แล้วก็จะมีรุ่นสาม รุ่นสามก็คือชุด กำลังดอกนะครับออกดอกมาใหม่ๆเลย